สวัสดีครับ อยู่กับผม pinkboy และนี่คือเกม เจ็ดบาปนะครับผม วันนี้เราจะมาสอนตีบอสกวางกัน ซึ่งต้องขออธิบายก่อนว่าตอนตรงนี้ไว้ก่อนว่าปกติผมไม่ใช่สายตีบอสอะไรอย่างนั้น ผมมาเล่นแบบ พี วี พี สนุกสนุกนะครับ อืม ก็ถ้าพูดผิดหรือไม่เข้าใจตรงไหนอะไรยังไงก็ขออภัยมาณตรงนี้ไว้ก่อนเลยนะครับ อ่ะมาเริ่มกันเลย เราจะทีมที่ผมจะใช้วันนี้จะเป็น อ่านี่ทีมนี้ทีมนี้ ทีมนี้นะ ผมจะใช้ทีมนี้ เป็นดัต เป็นดัตมืดตัวใหม่ ดัตนรก เป็นป๋าน้ำเงิน แล้วก็เป็นเจ๊งูโยมุนกาดสีเขียว เฟรสีแดงนะครับ ที่ต้องจัดแบบนี้ก็คือบอสกวางเนี่ยมีความพิเศษอย่างหนึ่งคือ ทุกชั้นเลย คือบอสกวางจะมีสามชั้นทุกคน ทุกชั้นเลย แล้วก็ มันจะมีสี่เฟสทั้งหมดสี่เฟส เดี๋ยวผมไปอธิบายอีกที เอาเป็นว่านี่คือตัวที่ผมใช้นะ แล้วก็ที่ผมใช้เจ๊งูเพราะว่าเอกลักษณ์ของเธอนั่นเอง เอกลักษณ์ของเธอคือมอบเอฟเฟกต์เพิ่ม stat ทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แก่พวกพ้องทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn นะครับ ทุกครั้งที่เริ่ม turn ในบอสกวาง หากพวกพ้องใช้ skill หนึ่งครั้งหรือมากกว่าครบสามคน จะมอบเอฟเฟกต์เดียวกันให้พวกพ้องทั้งหมดที่เพิ่มอีกครั้ง อ่า อันนี้ แล้วก็ คือจริงๆมันควรมีวัตถุศักดิ์สิทธิ์ของของเจนะครับ ซึ่งผมยังไม่มีนะทุกคน จริงๆควรจะมีมากเลย ก็ขออภัยด้วยที่ไม่มี ถ้ามีแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวให้ฟังอีกทีถึงความแตกต่างนะครับ เอ่อ นี่นะครับ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเธอก็คือหากอัศวินพวกพ้องสามคนใช้แต่ละ skill หนึ่งครั้งขึ้นไปในสงครามสัตว์อสูรหรือบอสกวางเนี่ย จะถอนเอฟเฟกต์ debuff ของพวกพ้องทั้งหมดและเพิ่ม rank skill ทั้งหมดที่มีนะครับ ซึ่งดีมากๆเลย ก็ไปเราไปลุยกันเลย <coughs> ขอโทษทีครับ นี่นะทุกคน นี่หน้าตาบอสกวางก็จะเป็นแบบนี้ อ่ะอย่างที่ผมบอกบอสกวางนะผมจะมีทั้งหมดสามชั้น ซึ่งแต่ละชั้นเนี่ย passive ของเจ้าบอสกวางเนี่ยก็จะต่างกัน มีเหมือนกันเลยก็คือทุกเฟสสองกับเฟสสี่ เราจะต้องตี เราจะต้องตีเรียงตามสี เรียงตามสีหมายความว่าไง สมมุติเริ่ม turn นะทุกคน ผมเริ่ม turn phase turn turn แรกเฟสสอง ผมตีด้วยดัต ผมตีด้วยป๋า ต่อจากป๋าเนี่ย สีน้ำเงินผมต้องตีด้วยสีแดงเฟ แล้วผมค่อยมาตีด้วยเจ๊งูโยมุนกาด วนไปอย่างนี้เรื่อยๆนะครับ ทุกเฟสสองและเฟสสี่นะทุกคน ก็อาวุธศักดิ์สิทธิ์ที่ทำได้จากการตีบอสกวางเนี่ย จะมีดังนี้นะครับ คงไม่ได้ลงรายละเอียดลึกให้ดูคร่าวๆ นี่นะทุกคน ซึ่งผมว่าควรทำของเจ๊งูชิ้นแรกเลย ชิ้นแรกสุดเลยที่ควรทำนะครับ นะทุกคนควรทำของเจ๊งูชิ้นแรกเลยถ้าตีได้แล้ว ก็มา เดี๋ยวผมไปสาธิตตีให้ดู ชั้นหนึ่งนะทุกคนเพราะว่า ชั้นสองชั้นสาม พลังผมคงไม่ไหวคงสูงคงสูงไม่ถึง เอาเป็นว่าเดี๋ยวตีชั้นหนึ่งให้ดูดีกว่า เพราะว่า pattern มันจะเหมือนกันทุกคนจำที่ผมบอกไว้แค่ phase สองกับ phase สี่นะทุกคน ที่เราต้องตีเรียงตามสีมันจะติดแค่นั้น อุปกรณ์ที่ผมใส่นะครับ จะเป็น ของดัสนรกนะครับ จะใส่เป็น โจมตีป้องกันนะครับ ของป่าจะเป็นโจมตีป้องกันเหมือนกัน ส่วนเจ๊งูกับเฟเนี่ยจะใช้เป็นโจมตีคีนะครับ ส่วนออฟลองของดัสนรก อันนี้จะพิเศษหน่อยจะใช้เป็นอัตราเจาะเกราะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ นอกนั้นจะเป็น พลังโจมตี สิบสามเปอร์เซ็นต์ พลังชีวิต สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ คือ ช่องช่องบนเนี่ยพยายามทำให้มันเนี่ยทุกคนให้มากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะทุกเนี่ยครับ อัน อัน อันนี้ผม ผมหมด หมดงบ หมดงบ เอาเป็น สองช่องบนกับ สองช่องล่างเนี่ยพยายามทำให้มันถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะทุกคน เนี่ยแบบเนี้ย กำลังไม่ได้ถือว่าดีแต่ก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ สำหรับคนงบน้อยนะ แบบผม <laughs> นี่ทำให้มันอย่างนี้ไว้ เนี่ยผมก็ทำไว้แค่นี้ อืม ไม่ได้ทำครบทุกอันหรอก ส่วน artifact ที่ผมใส่จะ จะไม่มีเอฟเฟกต์พิเศษนะครับ เพราะว่าการ์ดผมไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น ส่วนเพื่อนๆที่มีการ์ดเยอะนะครับ ผมแนะนำใส่เป็น buff ที่เป็น โจมตี skill เดี่ยวแล้วเพิ่ม damage นะครับผม ผมแนะนำใส่เป็นอันนั้นดีกว่า ชั้นแรกจะเป็นไงเดี๋ยว ไปชมกันเลยดีกว่า นี่นะครับ หน้าตาของบอสกวางเรา นี่เดี๋ยว เดี๋ยวที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้เดี๋ยวผมก็จะอธิบายในนี้อีกทีหนึ่งนะ turn แรกทุกคนตีได้เลยแต่ว่า ต้อง ต้องเก็บ ต้องเก็บ เนี่ยทุกตัวจะต้องเก็บไว้อย่างน้อยหนึ่งใบนะครับ หนึ่งใบ เพื่อใช้ใน เฟสสอง ก็ตีไปเลย นี่นะ ทุกคนเก็บไว้อย่างนี้นะ อ่านี่ถึงเฟสสองแล้วนะทุกคน เดี๋ยวผมจะให้ดู ผมจะให้ดูความพิเศษของมันนะ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้ ผมเริ่มตีด้วยดัตนะครับ แล้วผมจะเริ่มตีด้วยป๋า ป๋าสีน้ำเงิน ดูตามนี้นะครับ สีน้ำเงิน ต่อไปก็ต้องตีด้วยเฟที่เป็นสีแดง แล้วหลังจากนั้นตามด้วยโยมุนกาดนะครับ ที่เป็นสีเขียว ขออภัยครับทุกคน พอดีผมไม่สบายนิดหน่อย นี่นี่นี่เห็นไหมครับ มันนี่มันจะเป็นบัฟตรงนี้ นี่มันจะขึ้นตรงนี้ด้วยว่าให้ตีตามสีอะไร เห็นไหมพอตีด้วยสีเขียวมันก็จะกลับมาเป็นสีน้ำเงินอย่างนี้นะทุกคน อ่า อย่างชั้นหนึ่ง ชั้นหนึ่งถ้าสมมุติเราตี เราตีสีพลาดเนี่ย สมมุติเราตีผิดสีปุ๊บ ใน turn นั้นอ่ะ เราจะโจมตีไม่ได้อีกเลยนะทุกคนนะ อันนี้เริ่มด้วยสีน้ำเงินนะครับ เราก็ต้องตีสีน้ำเงินไปเลย แล้วก็วนไปอย่างนี้ ตามด้วยสีแดง สีเขียว แล้วก็ถ้ามั่นใจว่าปิดได้ อันนี้ถ้ามั่นใจว่าปิดได้นะ ก็ใช้ไปเลย ซึ่งผมไม่มั่นใจเหมือนกัน แต่แค่อยากลองให้ทุกคนดู <laughs> ผมไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะปิด damage ได้หรือเปล่า เนี่ยเป็นสีแดงไปปุ๊บ ตามด้วยสีเขียว ถ้าปิด damage ได้ก็เอาเลย ส่วนเฟสสามนะทุกคน แนะนำให้เก็บ เก็บเกรด ulti เริ่มเก็บเกรด ulti เพื่อ เพื่อปิดในเฟสสี่เลย อืม อ่า แล้วก็อย่าลืมเก็บไว้นะครับ เก็บไว้ทุกตัวอย่างละใบหนึ่ง ซึ่งตอนนี้ไม่มีป๋า ไม่เป็นไร อืม เนี่ยพยายามเก็บ พยายามเก็บให้เก็บเกรด ulti ไว้นะทุกคน เอาไว้ใช้ใน turn สุดท้ายนะ เอาไว้ใช้ใน phase สุดท้าย ไม่ใช่ turn สุดท้ายอันนี้ป่ากาเฟยังไม่มี ulti นะ งั้นเดี๋ยวผมทำให้ป่ากาเฟมี ulti เลยแล้วกัน
目がくらむだろう。
อย่างที่ผมบอกนะ เฟสสามคือพยายามดองไพ่ดองอติ แล้วเราก็มา มาใส่ในนี่เลย ดู ดูว่ามี มีอะไรไหม นี่นะ ความสามารถด้านพลังชีวิตเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คอยสังเกตบัฟของศัตรูไว้นะทุกคน อ่า ผมจะเริ่มด้วย ดัตเลย ดัตเนี่ยพยายาม ถ้า ถ้าคนใช้ดัตเหมือนผมนะ พยายามให้มี เขาเรียกอะไรนะ บัฟที่เป็น True Magic อะนะทุกคน เป็น ต่อไปผมจะตีเป็นป๋า ตามด้วยสีแดง และสีเขียว จบแล้วชั้นหนึ่ง
太陽は沈んでもまた昇る。
ประมาณนี้นะทุกคน ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ที่ผมบอกใช่ไหมว่าชั้นหนึ่งถ้าตีผิดสีจะเป็นเทิร์นนั้นเราจะห้ามตีเลย ถ้าเป็นชั้นสองเราจะถูกแช่แข็ง ประมาณนี้นะ อืมอืมงั้นคลิปนี้ผมขอจบไว้เท่านี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามาดูขอบคุณที่ติดตามมากๆนะครับผม คือต้องยอมรับเลยว่าส่วนตัวผมไม่ค่อยถนัดหรือไม่ค่อยชินกับการเรื่องตีบอสแบบนี้สักเท่าไหร่ แต่ก็อยากทำให้ทำคลิปให้คนดูดูนะ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามยังไงชมคลิปต่อไปได้ แล้วก็ฝากติดตามซีรีส์ Star Dice ของผมด้วยนะครับผม มาทุกจันทร์ถึงศุกร์ครับ ขอบคุณมากครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ